โอ้โห เป็นไงเลยครับ เจ้าภาพฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ตกรอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เป็นทีมแรกด้วยสำหรับประเทศกาตาร์นะ ปลิวไปแล้วนะครับ เมื่อกี้แพ้กับเซเนกัลไป สาม ประตูต่อหนึ่ง ปิดฉากฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตกรอบทีมแรก เกมเมื่อกี้ครับ รอบแบ่งกลุ่มนัดที่สองของกลุ่ม เอ นะที่สนามอันทูมามาสเตเดียมกรุงโดฮาเนี่ยโอ้โห เจ้าภาพกาตาร์ครับ อันดับ ห้าสิบ ของโลกที่แพ้กับเอกวาดอร์ ศูนย์ประตูต่อสองในเกมแรก เมื่อกี้เจอกับทีมชาติเซเนกัลนะ อันดับ สิบแปด ของโลกที่แพ้เนเธอร์แลนด์ด้วยสกอร์เหมือนกันครับ ศูนย์สอง เหมือนกัน ในครึ่งแรกเนี่ยเซเนกัลออกนำไปก่อน หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ในนาทีที่ สี่สิบเอ็ด นะครับ จากจังหวะที่บูอาเรมคูกีกองหลังกาตาร์เนี่ยล้มตัวสกัดบอลพลาดครับ กลายเป็นตั้งให้บูไลดียาครับวิ่งเข้ามาซัดเน้นตรงตะข่าย แล้วก็จบครึ่งแรกด้วย หนึ่งศูนย์ นี้นะครับแล้วครึ่งหลังเนี่ยนาทีที่ สี่สิบแปด อิสมาเอลยาคอบครับเปิดลูกเตะมุมให้กับฟามาราดิดิอูนะโขกเต็มหัวเข้าไปเลยเซเนกัลหนีห่างเป็น สองศูนย์ นาทีที่ หกสิบเจ็ด กาตาร์เกือบได้ประตูตีไข่แตกจากการโฉบเข้ามาชาร์จจ่อๆของอิสมาเอลมูฮัมหมัด แต่ว่าไม่ผ่านมือของเอดูอาเมนดี้นะยังโชว์ซูเปอร์เซฟอย่างเหนียวๆเลย นาทีที่ เจ็ดสิบแปด เจ้าภาพอย่างกาตาร์ไม่ถอดใจนะครับพังประตูตีไข่แตกไล่มาเป็น หนึ่ง ประตูต่อสองจากโมเมดมุนตารีกองหน้าตัวสำรองที่ขึ้นโขกเน้นๆนะจากการเปิดด้านขวาของอิสมาเอลมูฮัมหมัดนั่นแหละ แล้วก็ตัดหน้าคาลิดูคูลิบารีเข้าไปอย่างเด็ดขาดนะครับ นาทีที่ แปดสิบสี่ เซเนกัลครับก็มาดับความหวังของกาตาร์ลงเลยด้วยการหนีห่างเป็น สามหนึ่ง จากการประสานงานของสองตัวสำรองอย่างอิลิมันอินดียายนะตบเข้ากลางให้กับบัมบาเดียงนะครับตวัดยิงเข้ากลางประตูไปเลย เวลาที่เหลือครับกาตาร์ตีเสมอไม่ได้ครับจบ เก้าสิบ นาทีเซเนกัลชนะไป สาม ประตูต่อหนึ่งเก็บ สาม แต้มแรกนะยังมีลุ้นเข้ารอบในนัดสุดท้าย ส่วนเจ้าภาพอย่างกาตาร์ครับไม่มีคะแนนเลยนะเวลานี้ตกรอบเป็นทีมแรกแน่ๆครับในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง แม้ว่านัดสุดท้ายจะชนะเนเธอร์แลนด์ได้ก็ตาม แต่ว่าผลอีกคู่ระหว่างเซเนกัลกับเอกวาดอร์เนี่ยที่ได้แล้ว สาม คะแนนเนี่ยจะจบลงแบบไหนก็จะมีอย่างน้อยครับ สอง ทีมที่มีแต้มมากกว่ากาตาร์อยู่ดี โอถือว่ามาเร็วไปเร็วด้วยสำหรับประเทศกาตาร์เจ้าภาพนี้เองนะครับ โอ้โหไม่มีแต้มครับ สองนัดก็คือแพ้รวดนะครับนัดแรกก็เจอเอกวาดอร์รอบไปนะและนัดที่สองตอนนี้เมื่อกี้ก็เจอเซเนกัลนะครับจบฝันไปเลยนะเจ้าภาพปลิวไปแล้วหนึ่งนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงดึกแบบนี้ครับวัยรุ่น